ยี่
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องเดก้า ที เอฟ ศูนย์แปดเหมือนกันพี่
สองร้อยสี่สิบเป็นเครื่องฮีโน่
ใช่ เครื่อง หก เอช เค เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับคลิปนี้ผมอยู่ที่บางปูครับสมุทรปราการครับเดี๋ยวพามารีวิวเจ้า Isuzu tx นะครับซึ่งรายละเอียดเป็นยังไงของตกแต่งมีอะไรบ้างนะครับรถที่โกดังมีกี่คันใช้วิ่งงานอะไรที่สมุทรปราการนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาสอบถามกับพี่เจ้าของรถกันนะครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับพี่เขาเป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนึงครับพี่ปุ้ย
ผมอุ้ยครับ อุ้ย อุ้ย
พี่อุ้ยเนาะ
ครับผม
อ่ะพี่เดิมทีเลยคันนี้คือ Isuzu tx ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นอ่าเครื่องเท่าไหร่
เครื่องตอนนี้เปลี่ยนเดิมทีเป็นร้อยยี่
ทีเป็นร้อยยี่
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องเดก้าสองร้อยห้าแรง
เปลี่ยนเป็นเครื่องเดก้าสองร้อยห้าแรงเลย
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห วางแบบวางคือเป๊ะไหมได้ได้ได้
เป๊ะครับ
ดัดแปลงอะไรไหม
ก็มันต้องผ่าอยู่แล้ว
ต้องผ่าอยู่แล้ว
ผ่าซุ้มเครื่องหัวเก๋ง
อืมผ่าสุมเครื่องแล้วก็หัวเก๋ง
ใช่ครับ
อืมคันนี้อายุอานามประมาณกี่ปีแล้วพี่
โอ้โห ถ้าถ้ารุ่นพ่อก็ห้าสิบหกสิบปีแล้วพี่
ห้าสิบหกสิบปีเนาะ
ผมยังเกิดไม่ทันเลย
ไม่แพ้กับอ่ารุ่นฮีโน่กินตึกเนาะที่เขานิยมกัน
ใช่ครับ ใช่
นะครับก็จะมีหลักๆเลยมันจะมีฮีโน่กินตึกแล้วก็เบนซ์ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็มี Isuzu tx เนาะที่อ่าผลิตมาไล่ๆกันมา
ใช่ครับ สมัยก่อนก็จะมีแต่หน้ายาว
โอ้แต่แต่ผมเห็นแถวสมุทรปราการเลยนะคือทีมงานของพี่เองคือเราใช้แต่หน้ายาว
ครับผม ใช่ครับ
ก็คือ
อนุรักษ์ไว้
อนุรักษ์ไว้เป็นอ่าเขาเรียกอะไร
ของดูยากและหาดูยาก
หาดูยากอ่าอ่ะเดี๋ยวพี่มายืนหน้ารถหน่อย
ได้ครับผม
เดี๋ยวพาน้องชมหน่อยครับว่าตัวนี้สเปคอะไรยังไงนะครับบอดี้หรือว่าอ่าสรีระเขาพี่ต่ออะไรยังไงพี่เล่าให้ผมฟัง
ก็มีกระบะยาวสามเมตรแปดสิบ
ป่ายาวสามเมตรแปดสิบ
สูงเมตรยี่สิบ
สูงเมตรยี่สิบเป็นกระบะอ่ามืด
เอ่อกระบะข้างมีเนียม
กระบะข้างมีเนียมเลย
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูกระบะข้างมีเนียมด้วยนะครับ
แล้วก็มีพวกกันชน พวกกระจัง แล้วก็พวกเทอร์โบ
อืม
แค่นั้นแหละครับ ล้อหน้าชุบ
เทอร์โบด้วยใช่ไหม
อันหน้า ใช่ครับ
เทอร์โบด้วย
ไปเกาะเทอร์โบเพิ่มมา ก็น่าจะเป็นสองร้อยสี่สิบประมาณนั้น
อืม โอ้ถ้าเครื่องเดก้าสองร้อยห้าแรงเกาะเทอร์โบเข้าไปก็เป็นสองร้อยห้าสิบก็มีอ่าเขาเรียกอะไรจูนน้ำมันน้ำมันจูนเครื่องหน่อยนึงเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืมละอองฝนก็เริ่มมาแล้วครับ
ส่วนปั๊มปั๊มก็ทำช่างวันครับ
ตอนนี้ ปั๊มทำที่ช่างวัน
ใช่ ใช่ครับ
ต่อรถเราต่อที่ไหน
เมืองกาญครับพี่
ต่อที่เมืองกาญ
ใช่ครับ
กาญจนบุรีเรานี่เอง
ใช่ครับ
แล้วกันชนยื่นย้ำหมุดอ่ะพี่ได้มาแต่ไหน
อันนี้ของช่างกุ้งครับ
ของช่างกุ้ง
กันชนซิ่ง
พามาดูด้านข้างหน่อยครับพี่
ได้ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณอ่าพี่อุ้ยมากๆนะครับที่เสียสละเวลานะครับ
ครับ
อันมีค่า มาให้โอลีฟท์สายมันอ่าได้รีวิวคันนี้ครับเจ้า Isuzu tx ก็ถือว่ามากนะครับ วันนี้ได้มาดูของหายากอีก อีกหนึ่งคลิปนะครับ อ่าโอ้โหลมแรงมากเลยนะวันนี้พายุเข้าเลย
ครับผม ฝนมาพอดี
ฝนมาพอดีเลยอ่าล้อหน้าเนี่ย เป็นกระทะชุบใช่ไหม
ใช่ครับผม
เป็นกระทะชุบ อันนี้ก็คือกระทะแปดน็อต
เออใช่ครับแปดน็อต
สิบ อ๋อแปดน็อตแปดน็อตไม่ใช่สิบน็อตเป็นยางขนาดเท่าไหร่พี่
ยางพันครับ
ยางพันอ๋อนิยมคือยางพันเลยในในสมุทรปราการบ้านเรา
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะครับ นี่ครับทรงกระบะของเขาก็จะสูงสูงแบบนี้เลย นะครับด้วยเนี่ยมีแปลนจะปรับแต่งอะไรเพิ่มไหม
มีครับจะทำหัวใหม่
จะทำหัวใหม่เลย
ให้เป็นสีนี่แหละ
ให้เป็นสีเขาเรียกสีอะไรสีเอฟเฟกต์
สีเอฟเฟกต์ใช่พี่สีเทาแลมโบมุก
อืม
มุกม่วง
สีเทาแลมโบมุกม่วง
ใช่ครับ
ตอนนี้ที่จอดอยู่ในโกดังมีทั้งหมดกี่คัน
มีอยู
ที่ที่ผมเห็นห่ลักๆเลยมีประมาณสี่ห้าคัน
สี่คันครับ
ห้าสี่คัน
สี่ห้าคันประมาณนั้น
โอ้โห ลมแรงมากเลยพี่ตอนนี้ <laughs> อ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา จะ
ก็มันจะมีเสื้อเผาเสื้อเผาเป็นฟูโต้
เสื้อเพา
ใช่ครับ
เป็นของฟูโซ
ใช่ เฟืองท้ายก็เป็น หกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์เฟืองท้ายเป็นหกสี่ศูนย์อ่า
ใช่ครับ
ช่วงล่างเป็นของอ่าเอ้ยเพลาท้ายเป็นของฟูโซ
ใช่ครับ
เป็นฟูโซของอ่าหลงวะ
ใช่ไอ้หลงครับ
โอ้เป็นฟูโซของอ่าอิหลง
ใช่
อ่า คัสซีคัสซีคือของตัวเดิมของ tx เลย
ของเดิมเลยพี่ ใช่ครับ
ใหญ่ๆนะคัสซี tx นะ
ใช่ครับแต่คัสซีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่รถอายุมันเยอะ
ถังน้ำมันก็ รถอายุมันเยอะเนาะ
ใช่
อันนี้คือเสียงหวานเจี๊ยบเลยใช่ไหมเนี่ย
หวานครับ สำนักเอ็มตีระเบิด
สำนักเอ็มตีนระเบิดด้วย
ทำเทอร์โบที่เขามา
เดี๋ยวเดินรอบๆรถหน่อยครับพี่
ได้ครับพี่
นี้หลายๆท่านก็อาจจะเคยเจอแล้วนะครับอย่างพี่ Ad B&T อย่างพี่วุฒิดินด่วนนะครับก็เคยถ่ายไปแล้วใช่ไหม
เคย ผ่านผ่านกล้องไป
เคยผ่านๆกล้องไปนะครับเพราะว่าคันนี้เขาก็ออกงานบ่อยอยู่นะไปทั้งสนามเจ้าเงาะแล้วก็
ใช่ครับ
อ่าไปทั้งงานบุญทุกงานเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับโดยมากไปเจ้าเงาะเป็นหลัก
ส่วนมากไปเจ้าเงาะเป็นหลักนี่แสดงว่างานเจ้าเงาะไวๆเนี่ยเดือนธันวานะถ้าผมจำไม่ผิดหรือว่าเดือนพฤศจิ
ใช่ใช่ครับ
พี่ก็จะไปใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหเดี๋ยว
ไม่พลาดอยู่แล้ว
ได้เจอกันแน่นอนครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือเอาไปเทสหรือว่า
ก
เอาไปวิ่งเลย
็ ไปคอยช่วยเหลือเอ็มเขา
อ๋อ
เราเป็นเพื่อนกันก็คอยมีอะไรช่วยกันทำก็ทำ
ครับ บังฝุ่นนี้ ใส่สวยงามมากเลยนะเป็นอ่าทรงอ่าท้องช้างอ่ะ
ครับผม
กำลังฮิตเลยสำหรับอ่ารถยางเก้ายางพันมีแต่ลมด่วนสองปาก สุดยอดมากพี่คือ
ครับผม
แต่งคืออนุรักษ์ของอ่ายุค รุ่นพ่อเรา
ใช่ครับ
ยุค เก้าสิบ เนี่ยคือ แถวนี้คือผมต้องยอมรับจริงๆว่าชอบเล่นแบบเนี้ย
ใช่
ก็คือ สายบ้านเราสายสมุทรปราการก็คือจะเป็นสายปั้น
ถูกต้องครับ ใช่เป็นสายปั้น
แล้วคันข้างหลังนี่แหละเป็น
คันข้างหลังนี่ก็รถรถเพื่อนครับ
รถเพื่อน
ครับผม
ยี่ห้ออะไรพี่
tx เหมือนกันครับผม
ยี่ห้อ tx เหมือนกัน
ใช่
โอ้โหขนล่วงละ อันนี้เพลาท้ายเฟืองท้าย
ฟูโต้ไอหลงหมด
เป็นของไอ้หลงหมดเลย
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดว่ะเฮ้ยท่อแปดสามครับแป๊ดแป๊ด
พ่อเป็นฮะ
ลั่นๆเลย
ใช่
อันนี้มีเทอร์โบไหมครับเนี่ย
มีครับ
มีเทอร์โบเหมือนกัน
เครื่อง ฮีโน่อันนี้ เครื่องสองร้อยสี่สิบ
โอ้ เครื่องฮีโน่เครื่องสองร้อยสี่สิบ
ใช่ ใช่
โอ้โหท่านผู้ชมผมต้องบอกเลยว่าคันนี้คือสุดจัดจริงๆนะครับ
แล้วก็จะมี หก เอส เค อีกคันหนึ่ง
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราตัดมาใหม่นะครับเดี๋ยวตอนนี้ฝนตกอยู่ นะครับ
อันนี้ก็มีเทอร์โบปั๊มหัวฉีด
ปั๊มหัวฉีดเทอร์โบเทอร์โบเป็นของอะไรพี่
ใช่ครับ ที เอฟ ศูนย์แปด เหมือนกันพี่
ที เอฟ ศูนย์แปด เหมือนกัน
ใช่
ถ้าเกิดเป็นเรื่องระบบน้ำมันคือของอ่าพี่หนุ่ยดีเซล
ใช่ครับผมใช่
คันนี้เลย
ทั้งปั๊มทั้งหัวฉีด พี่หนุ่ย
ใครอยากจะฟังเสียงนะครับเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงคันนู้นดีกว่าคันข้างหลังนะ
ครับผม
คันนี้เสียงมันแบบโหดเกิน <laughs> เดินหอบด้วยนะครับอ่ะตัวนี้ก็คือสายปั้นเหมือนกันนะครับเป็นรถเพื่อนของอ่าพี่อุ้ยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือเป็นยี่ห้อเดียวกันเลยตัวนี้เท่าไหร่นะเครื่องเท่าไหร่
อืม ตัวนี้สองร้อยสี่สิบครับ
สองร้อยสี่สิบเป็นเครื่องฮีโน่
ใช่
โอ้โห
เอช โอ เจ็ด ซี
อันนี้ก็คือปาดเหมือนกันปาดวางเหมือนกันหรือว่ามันเข้าแบบเข้าล็อกมันเลย
ก็ มีปาดนิดหน่อย
มีปาดนิดหน่อยเหมือนกัน
มันจะเล็กกว่า body นั้นหน่อยหนึ่งเครื่องมันจะเล็กกว่า
อืมจะเล็กกว่าระบบเบรกเป็นระบบเบรกทิฟฟี่
ใช่ครับผม
ท่อมองก๋วยเตี๋ยวแฝดอ่าแฝดสี่
อ่า แล้วก็ไปใช่ใช่
กระบะเป็นกระบะทรงอ่า กระบะเหล็ก
กระบะเหล็กพี่ อันนี้
นี่ใส่เสื้ออ่าแมวด้วยนะพี่เอ็มตีระเบิดนะครับนี่ข้างหลังด้วยอ่ะ เดี๋ยวพี่อุ้ยพาไปดูสองคันด้านนอกเลยดีกว่า
ได้ครับผม
อ่ะเดินไปเลยครับพี่ นี่ครับมาดูสองคันด้านหน้าครับสองคันด้านหน้ารายละเอียดอะไรยังไงครับพี่อุ้ยครับสองคันนี้
ครับผม คันนี้เครื่อง
เป็น
หก เอส เค
เฮ้ยเครื่องของ เอส เค เลย
ใช่ ใช่
วางใหม่ทุกคันเลย
ใช่ครับพี่
โอ้โหมีเทอร์โบไหมคันขาวเนี่ย
คันนี้มีพี่ อันนี้เป็น เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ ห้าห้าเนี่ยนะ
โอ้โห
อันนี้ก็ปั๊มพี่หนุ่ยเหมือนกัน หัวฉีดพี่หนุ่ย
ปั๊มของพี่หนุ่ยดีเซลเหมือนกัน
ใช่
โอ้ทีมงานมอเจริญดีนะครับคือสุดยอดจริงๆนะครับโอ้โหโซนสมุทรปราการมาเฮ้ยเล่นหัวยาวคันนี้รายละเอียด
ครับผม
body ยังไงก็ คล้ายๆกัน
ใช่ครับคล้ายๆกันหมด
อือหือแล้วลายพวกเป็นลายแบบนี้พี่
อันนี้ก็จะซื้อจากทางราชบุรีพี่
เนี่ยนะเขาเรียกอะไร
ใช่ครับพวกพวกลาย
ลายโถใช่ไหม
อันนี้ลายเม็ดย้ำ
อืม
พวกชุดย้ำ
พวกชุดยำพวกเนี้ย
ใช่ครับ
ก็ซื้อจากอ่าราชบุรีหมดเลย
ใช่ครับราชบุรีเมืองกาญ
ราชบุรีเมืองกาญแถวนี้เป็นรถอ่าเขาเรียกอะไรรถสายปั้นเลยก็ว่าได้นะ
ใช่พี่
ผมก็อยู่สมุทรปราการมานานนะแต่ว่าเพิ่งเห็น
แต่ไม่เคยเห็น
เออเพิ่งเคยเห็นทีมงานพี่จริงๆเลยผมบอกเลย
มันหลบหลบกันอยู่ฮะ
หลบๆกันอยู่หลบๆในซอย
<laughs>
แล้วคันสีอ่าเขาเรียกอะไรสีส้มปะ
คันนี้สีน้ำทองเอาสีทองอืม
ไอ้สีทองสีทองไม่ใช่สีส้มนะ
ครับ
อ่า
คันนี้รถน้อง
อันนี้เป็นรถอ่าของน้องชายพี่อุ้ย
ใช่
นะครับเป็นเครื่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้เครื่อง หก บี จี
เครื่อง หก บี จี หนึ่ง
ร้อยแปดห้า
ร้อยแปดสิบห้าแรงม้า
เกาะเทอร์โบโฮเซตขึ้นไป
คือหลักๆเลยตอนนี้จอดให้ผมรีวิวนะครับทุกคันที่ผมถ่ายมาที่พี่อุ้ยพาผมเดินชมเนี่ยไปงานบ่อยไหม
มีผมไปคันเดียว
มีพี่ไปคนเดียว
ใช่ใช่
คันนั้นหลงวะ
คันนั้นไอ้หลงนี่
คันนั้นหลง
ใช่
อ่ารถใครอ่ะ
รถไอ้ของคันข้างในแหละ เจ้าของเดียวกัน
อ๋อเป็นรถอ่าเจ้าของโกดัง
ใช่
อ่า อ่ะโอเคครับวันนี้ก็
เดี๋ยวไปดูเครื่อง หก เอส เค ก่อนได้ครับ
เดี๋ยวมาดู หก เอช เค อันนี้เปิดได้ใช่ไหม
เปิดได้ครับ อันนี้ก็มีเทอร์โบโฮเซตห้าสิบครับ แล้วก็หัวฉีดปั๊มพี่หนุ่ย
ปั๊มพี่หนุ่ยนะครับนี่จะใช้เครื่อง
ใช่
หก เอช เค
ใช่ครับผม
ครับเครื่องเป็นเครื่อง Isuzu เลยคือมีแปลงห้องเครื่องนิดๆหน่อยๆ
ใช่ครับ
นะครับ
เว้าอย่างที่เห็นเลย
เว้าอย่างที่เห็นเลย
ใช่
คนไทยเราช่างไทยเราก็
ช่างไทยไม่แพ้ชาติใด
สรรหาทำได้เนาะ
ครับผม
อะไรไม่เกินไม่เกินช่างไทยเลย
ไม่เกินใจคนไทย
เออไม่เกินช่างไทยเลยเอาจริงๆตอนนี้ก็คือแถวยุโรปแถวอังกฤษนะครับเริ่มมาลอกเลียนแบบสายไทยและเริ่มเอาแบบ
อืม
งานที่ไทยไปจัดที่นู่นคล้ายๆแบบงานืสายบุญ
อ ม อ่า
งานแดกรถบรรทุกนะครับแต่เราแต่ทางเราก็หยิบจากของเขามาเหมือนกันก็คือเป็นแดกรถบรรทุกเหมือนกันผมบอกเลยเลยว่าช่างไทยของเราคือสุดจริงๆนะพี่ใช่ไหม
อืม อืม ใช่พี่ ช่างไทยนี่สุดยอดแล้ว
อันนี้คือทั้งหมดสี่คันที่ถ่ายมาห้าคันเนี่ย
ครับผม
คือ ทำมาที่คล้ายๆที่เดียวกันหมดเลย
ใช้ใช้ที่เดียวกันพี่
อืมระบบปั๊มก็จะเป็นของพี่หนุ่ยดีเซล
ใช่
นะครับระบบเทอร์โบก็จะเป็นของพี่เอ็มตีระเบิด
อ่า โดยเฉพาะคันผมของเอ็มที่นี่เขาหนุ่ยหมด
อืม อ๋อสองคันนี้ก็คือเป็นของพี่หนุ่ยหมด
ใช่ของพี่หนุ่ยหมดเลย
นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะพี่อุ้ยมากๆนะครับที่เสียสละเวลามาพาโอลีฟท์สายมันได้ชมรถยุค
ครับผม
เก้าสิบ วัยรุ่นยุค
ครับ
เก้าสิบ ที่
ช่วยกันอนุรักษ์ไว้
อ่า ที่ยังอนุรักษ์ไว้อยู่
ใช่
นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับพี่อุ้ยครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโอลีฟท์สายมันให้ด้วยแล้วก็
ครับผม
ฝากทีมงานมอเจริญดีหรือว่าทีมงานพี่อุ้ยนะครับ
ได้ครับผม
มี ขุดลอกนะครับขุดลอกวิ่งดิน
ทำทุกอย่างพี่ เกียร์ลงเกียร์ลิ่ง
วิ่งเศษ เคลียริ่งได้หมดเลยนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์ไหนครับพี่อุ้ย
ใช่ ได้หมด ศูนย์แปดสามครับ เก้าสามเก้า แปดเก้าสี่ศูนย์ครับ
ครับผมฝากไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียง หก เอช เค ครับ เสียงแน่นปึ๊กเลย สุดยอดครับ